เราดูจากจลักษณะอันนี้เนี่ยทองคำเนี่ยไม่น่าจะทำนิวไฮอีกนะฮะจนกระทั่งอีกปีสองปีอะนะ,ะน่าจะอยู่แถวเนี้ยไซเวียอยู่แถวเนี้ยนะฮะน่าจะไซเวียแถวนี้เป็นเวลานานพอสมควรเลยมันสูงนะอย่าไปเข้าเลยครับแล้วทำยังไงร,รอครับรอรอสัญญาเดี๋ยวมาใหม่สัญญา การรอนี่แหละครับสำคัญที่สุดเลยโลมันโอเวอร์บอสเห็นไหมตรงนี้มันขึ้นมาเหนือเทรนเยอะแยะเลยเฮ้ก็อบอกแต่แรกแล้วมันต้องใช้เวดาวลงไปหาเทรนมันไม่มีทางอื่นนะครับไม่มีทางอื่นเลยต้องใช้เวดาลงไปหาเทรนแล้วไปสร้างฐานในเทรนก่อนก่อนจะขึ้นต่อได้ถ้าตัวนี้มันขึ้นไปแล้วไม่สามารถทำนิวไฮได้ มันขึ้นไปสักประมาณ4 2 0 0 4 3 0 0แถวนี้แล้วมันลงมามันก็จะเกิดสัญญาณที่เรียกว่า lower high ถ้ารู้ว่าหายเนี่ยนะพอมันแดงปั๊บนี่มันเทเลยแต่ถ้ามันมันไม่มันอยู่แถวนี้แล้วมันลงมันไม่ขึ้นไปเท t e s high นะฮะมันก็จะไม่รุนแรงมันจะไซด์เวยยดาวหมาเรื่อยจะชาถ้ามันขึ้นไปทะลุข้าบนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะซึ่งบูลลิชมากซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่สถานการณ์ของโลกซึ่งเราไม่รู้เรื่องเรื่องฟอนเดเมนเทลเราไม่อยู่ปรับรู้สถานการณ์ของโลกมัน,มนอาจจะทำให้ทองคำขึ้นอีกนะลบเปลี่ยนที่ซีต่างไปหมดเลยเอยดูอีกทีนะครับ ก็เตือนไว้แล้วเหมือนกันนะคะระยะสั้นสําหรับทองคาที่ไต่ขึ้นมาเนี่ยเอ่อก็ยังมีภาพที่อาจจะมีการปรับฐานได้นะคะซึ่งตอนนี้ก็มีย่อแต่ว่าก็ขึ้นไปแล้วเหมือนกันนะคะคุณลุงคะครับทองคํอตกลงระยะสั้นๆเนี่ยเป็นขึ้นอยู่หรือเปล่าคะคุณลุงคะกลับขึ้นมาเจ็ดวันติดกันแล้วค่ะคือรู้ได้ดูไอ้เทรนด์ไลน์อันเนี้ยที่มันขึ้นใหญ่เนี่ยเทรนด์ใหญ่เนี่ยแล้วมันโอเวอร์บอลเห็นไหมตรงเนี้ย มันขึ้นมาเหนือเทรนเยอะแยะเลยมันก็บอกแต่แรกแล้วมันต้องใช้เวดาวลงไปหาเทรนมันไม่มีทางอื่นเลยครับไม่มีทางอื่นเลยต้องใช้เวดาลงไหหาเทรนแล้วไปสร้างฐานในเทรนก่อนก่อนจะขึ้นต่อได้เพราะฉะนั้นอทองคําเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยในระยะกลางแล้วกันนะฮะมันจะซชเวย์ลงมาหาเทรนแต่ดูในระยะสั้นเนี่ยเมื่อมันลงมาขึ้นไปนี่ก็เป็น เป็นเป็นมูฟเธรรมดายังไม่มีสัญญาณเสรับคนซึ่งเอเล่นตามเขียวแดงนะก็เข้าซื้อตรงนี้แล้วตอนพีคไม่ได้ออกลงมาไม่ตกใจตอนนี้ขึ้นไ,ไหวแล้วนะมันจะอย่างนี้นะฮะแล้วไอ้แถบมันจะแคบเข้าแคบเข้าแล้วมันลงแล้วมันจะแดงเพราะมันแดงอีกทีแถวๆนี้ค่อยออกนะครับตอนนี้ก็รอเฉยๆต้องคำก็ยังซื้อไว้ตั้งแต่สามสามพันสาม ตัวน,นี้นะครับสามเันสามที่ซื้อไว้แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ออกตอนนี้สี่พันสองก็กําไรมาหัวรานแล้วยังไม่ได้ออกออกเมื่อมันแดงใครจะว่างโง่อย่างไงก็ตามใจตอนสูงไม่ออกรอออกเมื่อมันแดงเราก็ต้องยอมให้เขาว่าเพราะว่าเราไม่ฉลาดจริงจริตอนที่มันท็อปนี่เราเราไม่มีวันรู้เลยว่ามันท็อปตรงนี้ใช่ไหมแต่การที่เราเล่นอย่างนี้เนี่ยเราได้เราได้ average คือ average การซื้อเนี่ย high หน่อย แต่เมื่อซื้อแล้วมันขึ้นตอนนี้ก็เหมือนกันคออฟเฟกการขายจะโรหน่อยแต่เมื่อขายแล้วมันลงทังการซื้อการขายเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องซื้อที่ราคาอะไรนะไม่สําคัญสิ่งที่สําคัญว่าเมื่อซื้อแล้วมันขึ้นโอ้สมมติคุณซื้อได้ถูกมากเลยที่พันสองพันดุ่นนะแต่ซื้อแล้วมันลงมาเหลือร้อยสองร้อยเอาไงอะซื้อแล้วขึ้นขายแล้วลงไม่ใช่ว่าขายจะต้องเอาท็อปไม่เอา เอาว่าขายเสร็จแล้วลงกันแล้วกันเวลาซื้อไม่ใช่จะต้องซื้อที่บอททอมไม่เอาไม่เก่งซื้อเสร็จแล้วขึ้นกันแล้วกันเพราะฉะนั้นระบบพวกนี้มันจะกรองให้ถ้าไม่รู้เรื่องเลยอย่างน้อยพอได้แพทเทิรนใหญ่ๆแต่ถ้าได้ได้ข้อแม้ต่างๆมาว่าตัวไหนเป็นฟอลซิกแนลตัวไหนไม่ใช่ฟอลซิกแนลเนี่ยมักนก็จะกำไรมากขึ้นแต่โดยทั่วไปตอนนี้เนี่ยเราเปิดลอง position ตรงนี้และยังไม่ได้ปิดแล้เมื่อไหร่จะปิด จะเย็นๆกบรอให้มันแดงก,ก่อนนะครับรอใมันแดงก,ก่อนแต่สําหรับคนซึ่งมีความสามารถมากๆก็อีกเรื่องหนึ่งนะมันมีไฮตอนนี้อยู่ที่ประมาณ4,350ันสมยใช่ไหมถ้าตัวนี้มันขึ้นไปแล้วไม่สามารถทํานิวายได้มันขึ้นไปสักประมาณ4,200-4,300งี่าแถวนี้แล้วมันลงมามันก็จะเกิดสัญญาณที่เรียกว่า lower high ถ้ารู้ว่าไฮเนี่ยนะพอมันแดงปั๊บนี่มันเ hey ทเลย ก็คอยแดงปั๊บคอยเข้าให้ทันแล้วกันออกให้ทันก็จะเทเร็วมากนะฮะแล้วก็วางแขนเนาะแต่ถ้ามันมันไม่มันอยู่แถวนี้แล้วมันลงมันไม่ขึ้นไปเทสหายนะฮะมันก็จะไม่รุนแรงมันจะไซด์เวดาวมาเรื่อยๆจะชานะครับก็อคอยดูตรงนี้มันจะขึ้นถึงแค่ไหนถ้ามันขึ้นไปทะลุข็บนเลยนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะซึ่งบูลลิชมากซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะตอนนี้มันโอเวอร์บอลอยู่ ก็คอยดูถ้าโอเวอร์บอทแล้วยังเกิดซูเปอร์บูลช h ไฮเออร์ไฮขึ้นมาอีกแปลว่าไอตัวนี้จะจะพุ่งมากแล้วจะพุ่งลิฟเลยนะฮะจะเปิดสักราดใหม่เลยของการขึ้นซึ่งไม,ไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะคอยดูต่อไปกันแล้วกันตอนนี้ยังเปิดลองอยู่นะฮะหรือลองโพซิชันอยู่ คือด้วยความที่ยังยังเกี่ยวนะคะคือใครเปิดลองไปแล้วเนี่ก็ยินดีด้วยนะคะก็ถือไปตามนั้นนะคะแต่พวกที่จะเข้าณนะตอนนี้นะคะคุณลุงค่ะควรไม่ควรคะ่ะไม่ควร,รอะครับโดนตีมาเจอที่ร้านกาแฟลงนะันลุงตีเต่เตรียมไม่เลียวไปแล้วเราเข้าที่ตอนที่แยบต่ำครับที่เขียวแรกเนี่ยครับ,รบมันสูงแล้วอย่าไปเข้าเลยครับ แล้วทํายังไงรอครับรอรอสัญญาเดี๋ยวก็ามาใหม่สัญญาการรอนี่แหละครับสําคัญที่สุดเลยนะฮะแล้วสิ่งที่จะแยกะระหว่างนักลงทุนกับนักเก่งกําไรก็คือความสามารถในการรอเนี่ยนะครับค่ะจริงค่ะคุณลุงหลายท่านก็บอกว่าอยากจะมีจุดที่ซื้อแล้วนะคะทับมือเหมือนกันนะคระ,คะอย่าไม่ต้องรีบแต่คือถ้า case อินเคสอสียงที่คุณลุงบอกนะคะเกิด เขาไม่ย่อนะคะแล้วก็ไปต่อแบบเปิดสกรารใหม่อันนี้จะได้แรงขนาดไหนเขาคุณลุงคะจัจากชาร์จคะ่ะแม้ว่าความจะเป็นไปได้ความเป็นไปได้เนี่ยมันจะน้อยก็ตามค่ะคุณลุงมันไม่ง่ายจะเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็คาดเดาไม่ได้เลยเนี่ยมันจะเป็นอ่าอาจจะการซื้อครั้งใหญ่ของจีนหรืออะไรตลองเนี่ยมันจะขึ้นไปอีกถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับมันจะไม่มีทาร์เก็ตเลยครับเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรู้เลยครับ นไปก็จะเป็นการซื้อครั้งใหญ่ของประเทศเลยใช่ไหมฮะที่มันจะขึ้นได้แบบเกินอันนี้ขึ้นไปเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ทำยังไงที่ถือรองอยู่เดิมก็นั่งยิ้มแก้มแตกไปเลยพรก็จะขึ้นหมหาศจรเลยนะฮะแต่ทาเก็ตตรงนี้ถ้ามันขึ้นอีกนะครับไม่มีแล้วครับทาเก็ตหาไม่ได้ก็ต้องรันโปรฟิตไปเรื่อยโดยไม่มีลิมิตเลยแต่ถ้ามันอยู่ <S 2> <S 2> <S แต่ถ้าม, <S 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 ถามันอยู่ในระบบของมัน คือไม่ได้ขึ้นอย่างบ้าเลือดตรงนี้นะฮะเนี่ยเม่มันลงมาสร้าง lower high เนี่ยก็เป็น perfect ของของแพทเทิรเลยว่ามันจะเริ่ม s i d e w a y d o w ลงมาเพื่อสร้างแพทสร้างเบสแถวนี้รอก,การขึ้นรัางดอไปอันนี้เข้าแท้เพราะการขึ้นกัางดอไปมันควรจะอยู่ในแบนด์อันนี้นะฮะในแบนด์นี้เนี่ยอย่างนี้นะฮะและค่อยๆขึ้นเห็นไหมฮะค่อยๆขึ้นไม่ใช่พุ่งทะลุไปอีก ก็เราดูจากลักษณะอันนี้เนี่ยทองคำเนี่ยไม่น่าจะทำนิวไฮอีกนะฮะจนกระทั่งอีกปีสองปีอ่ะนะฮน่าจะอยู่แถวเนี้ยไซเวียอยู่แถวเนี้ยนะฮะก็ประมาณเท่าไหร่สี่พันสี่พันห้าแล้วก็สามพันกว่าเนี่ยหรือสี่พันเนี่ยน่าจะไซเวียแถวนี้เป็นเวลานานพอสมควรเลยนะฮะก่อนที่จะพุ่งไปลิบลับเลย เพราะน,นี่เราไม่รู้จริงๆนะอันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะเมื่อไม่รู้เนี่ยนะฮะก็ตามตำราว่าเมื่อไม่รู้เนี่ยรักษาสถานะขีวแดงเอาไว้ก่อนนะครับอันนี้เราเราให้ไม่ได้เลยต้องครับเพราะมันโอเวอร์บอทอยู่ตรงนี้โอเวอร์บอทมากด้วยนะครับแต่สถานการณ์ของโลกซึ่งเราไม่รู้เรื่องเรื่องฟันเดเมนเทลเราไม่มีความรู้สถานการณ์ของโลกมันมันอาจจะทาให้ทองคำขึ้นอีกนะฮะ ลบเปลี่ยนที่สีต่างๆไปหมดเลยเอ้ดูอีกทีนะครับมันเหมือนกับอะไร <S <S เหมือนเหมือนกับหุน้นของสหรัฐนะฮะที่มันขึ้นมาเพราะการด้อยค่าของเงินนะเช่น SPX เนี่ยนะฮะเราดูเนี่ยจากการด้อยค่าของเงินเนี่ยมันทําให้หุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยอู้ไปอย่างเงี้ยมันขึ้นไปไปตรงนี้รู้ไปหาหาเป้าที่ไหนแล้วครับมันไม่มีแล้วนะฮะ แต่มันจะเต็มไปด้วยความอันตรายแถวเนี้ยเดี๋ยวนี้เห็นไหมฮะมันตกทันทีมันหน้าเสียวไส้หมดเลย<ช>นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเกิดสถานะอันนี้แหละครับเดี๋ยมันขึ้นหรืออ,อย่างเงี้ยหาเป้าไม่เจอเลยนะครับแต่มันขึ้นได้ไหมได้เนี่ยดูเสีดูหุ้นขึ้นอย่างเงี้ยก็ขึ้นได้เพราะฉะนั้นทองทำก็ขึ้นได้นะฮะทำยังไงถึงเวลานั้นเราถึงจะรู้นะฮะว่าอะไรเป็นอะไรแต่เวลานี้นะครับเวลานี้ ถือเขียวแดงไปก่อนค่ะคุณลุงนะครับพยายามรักษาระบบไปก่อนนะฮะเมื่อถือเขียวไว้ตรงนี้กําไรมากเนี่ยคนให้ได้ไม่ใช่โอ้ยกําไรต้องเอาต้องเอาทนให้ได้ทน,นหน่อยแต่ครับพราเวลาขาดทุนเรายังทนเลยวิธีคิดคิดอย่างนี้นะฮะถ้าเราจะขายทองคําที่ตรงนี้ที่ห้าพันสม,มุตินะ,ะขายเนี่ยเราเอาทองคําให้เขาไปให้คนที่ซื้อแล้วก็ให้อะไรเรามา ก็ให้แบงก์กรุงเทพเรามาก็ทําไปทําไมอ่ะเอาทองคําดีๆไปแลกกับแบงก์กรุงเทพะให้พยายามคิดในแง่นี้นะฮะแล้วถ้าเขียวในถือไว้ก่อนใจแข็งหน่อยอย่าพึ่งขาดนะครับโม้ศูนย์หนึ่งล้าน subcribers เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้และสับสนุนเพิ่มเติมนะคะด้วยการสมัคร YouTube membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ